สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจุ๋มจะเอาคลิปนะการเก็บผลหม่อนนะคะไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะมาอวดพี่ๆกันนะคะที่จริงอ่ะจุ๋มอ่ะ ถ่ายคลิปไว้นานแล้วแหละนะคะแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้ตัดต่อเลยนะคะซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักต้นนะคะไม่มีผลให้เก็บนะคะแต่ว่าภาพคลิปที่เห็นนี้นะคะเป็นภาพก่อนที่ฝนจะมานะคะจุ๋มก็ได้ถ่ายไว้นะคะแล้วก็อยากจะเอามาแบ่งปันนะคะให้พี่ๆได้ฟินด้วยกันนะคะ ไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะเป็นหม่อนผลยาวนะคะเป็นสายพันธุ์ที่นิยมนะคะและรสชาติดีมากๆเลยนะคะพี่ๆท่านไหนที่ได้ชิมนะคะเป็นอันต้องติดติดใจเนาะแล้วก็ถามหาต้นพันธุ์กันใหญ่เลยนะคะเพราะว่าไต้หวันสตรอเบอรี่เนี่ยเขาให้ผลง่ายนะคะแล้วก็ต้นโตเร็วนะคะอ่านะคะต้นที่พี่ๆเห็นนี้นะคะอายุตอนนี้สี่ปีแล้วนะคะสี่ปีแล้วแต่ว่าจุ๋มเก็บผลตั้งแต่อ่าปีกว่าๆแล้วนะคะยิ่งอายุเยอะนะคะผลที่ให้ก็จะเยอะและสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าปลูกครั้งเดียวได้กินแบบยาวๆเลยนะคะถ้าต้นใหญ่ต้นนี้นะคะต้นนี้จุ๋มเก็บรอบนี้เสร็จจุ๋มก็จะตัดทำสาวนะคะการทำสาวก็คือการทำทรงต้นใหม่นะคะแล้วก็ ลดจำนวนตานะคะถ้าเอาตาไว้เยอะนะคะผลที่ออกมาจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะการทำสาวก็คือการกำหนดตาของเขาใหม่นะคะพอตาน้อยลำต้นใหญ่รากกระจายเยอะปุ๊บเนี่ย ผลที่ให้ก็จะสมบูรณ์ยาวแล้วก็ รสชาติแบบสุดๆเลยนะคะและอีกข้อดีอย่างหนึ่งที่แบบสุดยอดมากๆนะคะสำหรับหมอนคือในหนึ่งปีนะเขาให้ผลเราได้ถึงสามรอบนะคะแต่ส่วนมากจุ๋มจะทำแค่สองรอบเพราะว่าเออไม่ได้ไปบังคับอะไรเขามากนะคะแต่สำหรับพี่ๆที่เอ้ยอยากได้แบบผลหลายรอบเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะอ่านะคะ ไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะเวลาเรากัดเข้าปากเนี่ยรสชาติเขาจะมีความหวานนำนะคะหวานปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีติดเปรี้ยวอยู่นิดนึงนะคะถ้าเปรียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ หวานเนี่ยประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ติดเปรี้ยวอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะและที่เป็นจุดเด่นของเขาเลยก็คือเขาจะมีกลิ่นนะคะคล้ายสตรอเบอรี่นะคะตีขึ้นจมูกกลิ่นแบบเข้มข้นมากๆเลยนะคะอ่านี่นะคะดกจริงๆนะคะดกจริงดกจังนะคะเก็บนี่เพลินเลยนะคะหม่อนผลยาวเนี่ยเวลาเขาให้ผลน่ะระยะเก็บผลประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะเขาจะทยอยสุกไปเรื่อยๆนะคะประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็จะเก็บหมดนะคะพอเก็บหมดปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะบำรุงต้นนะคะให้เขาได้เก็บสะสมอาหารอีกหน่อยนึงนะคะแล้วเราก็สามารถงดน้ำทำผลได้อีกนะคะ ผลอวบๆแบบนี้นะคะ เกิดจากต้นที่เราตัดแต่งกิ่ง แล้วก็ต้นใหญ่เอากิ่งไว้น้อยนะคะ อาหารก็เลยได้รับเต็มที่นะคะ ผลที่ออกมาก็จะอวบๆตึงๆแบบตัวตึงเลยทุกคน <laughs> คือแบบเต็มปากเต็มคำนะคะ แบบฟินมากนะคะ บอกเลยว่าฟินมากนะคะ ซึ่งผลแบบนี้เราสานิยมนะคะ ขายแบบผลสดนะคะ แต่ถ้าผลที่ไม่ใหญ่มากนะคะ เราก็จะนิยมเอาไปแปรรูปนะคะทำแยมทำไวน์นะคะ หรืออาจจะทำอะไรก็ได้นะคะ สามารถทำได้หลายๆอย่างเลยนะคะ บอกเลยว่าเก็บแบบฟินฟินนะคะเออส่วนพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ลงปลูกแล้วนะคะ ช่วงหน้าฝนนี้นะคะ จุ๋มอยากให้พี่ๆเนี่ยบำรุงเต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าน้ำฝนเนี่ยมันจะมีไนโตรเจนนะคะ แล้วก็ทำให้ดินเนี่ยชื้นนะคะรากเขาสามารถแพร่กระจายไปได้ไกลและได้เร็วนะคะ ช่วงหน้าฝนเนี่ยเขาจะโตคูณสองเลยนะคะ ถ้าช่วงหน้าฝนโตปุ๊บเนี่ย พอเข้าหนาวปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้งดน้ำแล้วก็ทำผลเลยนะคะ ได้ชิมแน่นอนนะคะส่วนพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้มีปลูกไว้ติดสวนนะคะ รีบเลยนะคะ รีบจัดการเลย เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยคือเราปลูกแล้วให้เทวดาเขาเลี้ยงไปเลยนะคะ ตัวเร็วนะคะ ตัวเร็วนะคะ พี่ๆก็จะมีเอ่อหม่อนนะคะ ผลไม้เพื่อสุขภาพนะคะ หม่อนเนี่ยติดหนึ่งในสิบของผลไม้ที่มีประโยชน์ที่สุดในโลกนะคะ เพราะว่าเขาก็จะเป็นตระกูลเบอร์รี่นะคะ แล้วก็เอ่อในเอ่อเขาอะเป็นยาทุกส่วนเลยนะไม่ว่าจะเป็นใบเป็นรากนะคะ แม้แต่ผลเองนะคะ ว่าก็ว่านะคะ เป็นยาและมีประโยชน์ทั้งต้นจริงๆนะคะ และหม่อนเนี่ยปลูกครั้งเดียวนะคะ อายุยืนนะคะ หม่อนอายุยืนนะคะ เป็นไม้ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ส่วนมากนะคะ คนที่ปลูกหม่อนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยปล่อยให้ต้นโตนะคะ เขาจะตัดทำสาวนะคะ บางคนสองปีครั้งสามปีครั้งนะคะ หรือว่าอย่างจุ่มนี่คือปีหนึ่งนี่ตัดไม่รู้กี่รอบนะคะซ้ำทำแบบหลากหลายทรงมากเลยนะคะ เราก็จะมีนะคะช่วงนะคะ ช่วงที่เก็บผลก็จะประมาณนี้นะคะ เก็บก็จะฟินมากนะ ในสวนเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ สายพันธุ์นะคะ แต่ว่าสายพันธุ์หลักๆเนี่ยที่ปลูกนะคะ ก็จะมีดำออสตุรกีนะคะอันดับหนึ่งนะคะ รองมาก็เป็นไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะ ไวท์คิงนะคะ แล้วก็หม่อนอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากตอนนี้ก็คือเป็นม่วงอินสองนะคะ แต่ว่าวันนี้จุ๋มจะมาพูดในเรื่องของไต้หวันสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบนะคะ คือมันอร่อยอะทุกคน อร่อยแล้วก็ต้นโตเร็วนะคะ แล้วก็แบบมันมันมีความเสน่ห์ของผลอะทุกคน มันมีความความยาวความใหญ่นะคะ แล้วก็เวลาทำไวน์น่ะ เออเนื้อมันจะเออสวยอะทุกคน อธิบายไม่ถูก มันจะมีสีนวลๆอะ สีแดงเนี่ย มันฟินอะทุกคนนะคะ การที่หม่อนนอกนะคะ เอามาปลูกโตดีและให้ผลผลิตดีในประเทศไทยนะคะ ที่จริงอ่ะหม่อนนอกเนี่ยมีแบบเป็นร้อยๆสายพันธุ์เลยนะคะ ที่นำเข้ามาในประเทศของเราเนาะ แต่ว่า เอ่อสายพันธุ์ที่เด่นๆนะจากที่จุ่มดูมานะคะ จุ่มก็นี่แหละนะคะ หลักๆก็จะมีพวกดำออสไต้หวันสตอไวคิงอะไรประมาณนี้นะคะ อ่าเนาะการที่เราจะเอาหมอนนอกมาปลูกในประเทศไทยนะคะ หลักๆเนี่ย ในสวนนะคะ จะขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเอ่อติดตาเสียบข้างหรือว่าเสียบยอดนะคะ ใส่ต้นตอหม่อนไทยนะคะ เพราะว่าต้องการให้หม่อนนอกนะคะ แต่มีระบบรากหม่อนไทยนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ย อะไรอะเติบโตดีนะคะ ในดินบ้านเรานะคะทนโรคหากินเก่งนะคะ จึงทำให้ผลผลิตเนี่ยแบบได้เยอะอย่างที่เห็นเลยนะคะ ที่จุ๋มมาทำคลิปแบบจุ๋มอยากให้พี่ๆเห็นว่าเฮ้ยมันมีจริงๆนะมันได้จริงๆนะ ไม่ได้เอาภาพมาจากต่างประเทศแล้วก็มาขายต้นพันธุ์งี้ไม่ใช่นะคะ จุ๋มปลูกได้ผลแล้วนะคะ ตามในคลิปเลยนะได้ผลผลิตจริงๆนะคะ และสามารถปลูกและโตดีในไทยได้จริงๆนะคะ ถ้าพี่ๆที่ จะปลูกไว้ทานนะคะ ไม่เยอะเนี่ยแนะนำว่าให้ปลูกหลากหลายสายพันธุ์นะคะ แต่ว่าสำหรับพี่ๆที่แบบเอ้ยเน้นเชิงธุรกิจหรือเน้นแบบผลิตเยอะๆเนี่ย มันก็มีอยู่สามตัวเนาะที่จุ๋มแนะนำไปก็มีดำออสเนาะไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ไวคิงนะคะ ส่วนสายพันธุ์อื่นแล้วก็ปลูกติดติดสวนไว้ได้นะคะ อ่าเนาะ ซึ่งบอกเลยว่าแต่ละสายพันธุ์น่ะ การให้ผลนะคะ ระยะการให้ผลก็จะแตกต่างกันนะคะ มันจะไม่เหมือนกันทุกสายพันธุ์นะคะ อ่า มันก็จะบางสายพันธุ์ก็อาจจะให้ผลเร็วหน่อยนะคะ บางสายพันธุ์ก็อาจจะให้ช้าหน่อย หรือบางสายพันธุ์อาจให้ช้าแล้ว พอได้เก็บแล้วก็จะวนเก็บได้บ่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีนะคะ แต่สำหรับจุ๋มเนี่ยคนที่ เออจุ๋มก็อยู่ในวงการหมอนนอกนะ ประมาณก็ตั้งแต่ทำสวนก็ประมาณสี่ปีแล้วนะคะ แล้วก็สายพันธุ์ที่โดดเด่นนะคะ ก็มีสามสายพันธุ์ที่จุ๋มแจ้งไปก่อนหน้านี้นะคะสำหรับพี่ๆที่อยากเน้นเชิงธุรกิจจุ๋มบอกเลยว่าตลาดยังกว้างมากนะคะ ตอนนี้ผลสดจุ๋มยังมีไม่พอขายเลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงการแปรรูปเลยนะคะ อันนี้แค่ผลสดที่ขายเนี่ยยังไม่พอขายนะคะสำหรับพี่ๆที่แบบเอ้ยอยากทำเยอะมันมีตลาดรองรับไหมหรืออะไรไหมอันนี้พี่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่า เราไปตลาดเนี่ย ถามหน่อยว่าเราเห็นหมอนนอกเนี่ยขายไหมวางขายไหมถ้าไม่เห็นนั่นแหละ ถือว่าของมันยังไม่มีในตลาดเลยนะยังขาดตลาดมากๆนะคะ และกลุ่มเดี๋ยวนี้คนเขานิยมคนกลุ่มคนรักสุขภาพไปเยอะมากนะคะ เยอะเพราะว่า เดี๋ยวนี้มันมีแต่สารเร่งสารเคมีเนาะแต่สำหรับหม่อนเนี่ยคือเป็นพืชที่ปลูกไม่ต้องใช้สารเคมีเลยนะคะ ในสารเคมีในตัวนี้หมายถึงว่าไม่ได้มียาพ่นแมลงหรืออะไร ในส่วนของเคมีจะมีในส่วนของปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยมันคืออาหารที่เราให้เสริมนะคะ มันไม่ได้เป็นสารเคมีที่อันตรายนะคะ อ่าเนาะ สำหรับพี่ๆที่ปลูกเยอะแล้วกลัวตลาดตันโอ้ยจุ๋มบอกเลยว่ายังอีกยาวมากนะคะ ขนาดแค่ผลสดยังหายากเลยนะคะ ตอนนี้อันนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าการแปรรูปนะคะ อย่างการแปรรูปเนี่ยก็มีทำแยมทำไวน์แล้วก็พวกอาหารเสริมทั่วไปก็เป็นสารสกัดของพวกตระกูลเบอร์รี่นะคะ และหม่อนเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่มีสารพวกนี้เยอะมากนะคะ และหม่อนเป็นไม้ผลที่ปลูกง่ายมากนะคะ และเหมาะกับประเทศไทยของเรา เพราะว่าหม่อนเนี่ยเขาเป็นพืชเขตร้อนนะคะ ชอบอากาศร้อนนะคะ ยิ่งร้อนยิ่งแดดดีผลผลิตยิ่งดีนะคะ ถ้าเราไปปลูกในร่มเนี่ยเราจะได้สายพันธุ์ดูใบนะคะ ก็คือดูแต่ใบนะคะ ผลไม่มีนะ แต่ถ้าอยากให้ได้ผลผลิตเยอะต้องเป็นที่แดดจัดๆได้รับแดดเยอะที่สุดนะคะ ซึ่งจุ่มมองแล้วมันเหมาะมากกับประเทศของเรา เพราะว่าประเทศไทยนี่ร้อนร้อนนะคะทุกคน <laughs> เหมาะแล้วก็ไม่ไม่จำเป็นต้องดูแลอะไรมากมายนะคะ อย่างที่จุ่มบอกถ้าง่าย ๆนะ ปลูกไว้พอต้นโตปุ๊บเราปล่อยเลยนะคะ ปล่อยเลย พออยากได้ผลก็ไปให้น้ำให้อาหารเขาหน่อยเขาก็ให้ผลผลิตเรามาแล้วอย่างเงี้ยนะคะ จุ๋มว่ามันไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ในสวนเนี่ยจุ๋มปลูกยากอยู่หนึ่งอย่างก็คือทุเรียนนะคะ ง่ายสุดก็คือหม่อนนะคะ เพราะว่าถ้าจุ๋มปลูกแต่ของยากๆเนี่ยคือเอาไม่ทันแน่นอนว่าทำกันสองคนกับแฟนเนาะอันนี้ก็เลยเน้นหม่อนที่ปลูกง่าย แล้วก็เน้นทุเรียนที่ปลูกยากมันดูท้าทายดีนะคะเออ